แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตเยียวยานักเรียน สองพัน บาทนะคะ คิวต่อไปเป็นนักศึกษาปริญญาตรีอาชีวศึกษานะคะ หลังจากที่นักเรียนโอนแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองก็รอรับจากโรงเรียนนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ และ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ เยียวยานักเรียนกดปุ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมา เริ่มแจกจ่ายเยียวยานักเรียนคนละ สองพัน บาทโอนไปยังหน่วยงานในสังกัด และนอกสังกัดกระทรวงศึกษาธิการแล้ว ตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ กรณีไม่ได้รับเงินโทร หนึ่งห้าเจ็ดเก้า และ หนึ่งหกเก้าสาม นะคะ พร้อมทบทวนนักศึกษาปริญญาตรี สถาบันอาชีวศึกษาได้รับด้วยล่าสุดนางสาวตรีนุช เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการหรือสธ.ได้เปิดเผยว่าขณะนี้กระทรวงศึกษาธิการได้ดำเนินการโอนเงินงบประมาณ ตามโครงการให้ความช่วยเหลือภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา เพื่อบรรเทาผลกระทบของผู้ปกครอง นักเรียนและนักศึกษา เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นการช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการเรียนรู้ของนักเรียนนักศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทั้งสายสามัญศึกษาและสายอาชีพ ในสถานศึกษาของรัฐและเอกชนนะคะ รวมประมาณ สิบจุดแปด ล้านคน ในอัตรา สองพัน บาทต่อคน รวมเป็นเงินประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท ไปยังหน่วยงานในสังกัดและนอกสังกัดสธ.เรียบร้อยแล้ว มาดูรายละเอียดคร่าวๆนะคะ สำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพท.รับเงินเยียวยาทั้งการโอนเข้าบัญชีและรับเงินสดตั้งแต่ หนึ่งถึงเจ็ด กันยายน สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา หรืออสอหรือสอสรับเงินเยียวยาทั้งการโอนเข้าบัญชีและรับเงินสด หนึ่งถึงเจ็ด กันยายน สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย หรือกศน.รับเงินเยียวยาโดยรับเงินสดนะคะ ที่สถานศึกษาตั้งแต่ หนึ่งถึงเจ็ด กันยายนสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน หรือสช.รับเงิน รับเงินเยียวยาทั้งการโอนเข้าบัญชีและรับเงินสดตั้งแต่ หกถึงสิบ กันยายนนะคะ ส่วนกรณีที่ผู้ปกครองและนักศึกษาระดับปริญญาตรีที่ศึกษาอยู่ในสถาบันอาชีวศึกษาสังกัดสอสจำนวน ยี่สิบสาม แห่ง ร้องเรียนว่าไม่ได้รับการพิจารณาให้รับเงินเยียวยาคนละ สองพัน บาท ที่ผ่านมาสอสได้จัดทำตัวเลขข้อมูลนักศึกษาในสังกัดสอส ที่จะได้รับการเยียวยาครอบคลุมทุกระดับ และเสนอไปยังสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติพิจารณา เมื่อสภาพัฒน์พิจารณาและส่งเรื่องให้คณะรัฐมนตรี กลับตัดกลุ่มนักศึกษาระดับปริญญาตรีของสอศออกไป ทั้งนี้เมื่อตนทราบเรื่องจึงได้หารือกับดรสุเทพแก่งสันเทีย เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือกอศ และได้มอบหมายให้ดรสุพัฒน์จำปาทอง ปลัดสธประสานไปยังสภาพัฒน์ เพื่อพิจารณาทบทวนและขยายเพดานการเยียวยาเงินคนละ สองพัน บาท ให้ถึงกลุ่มนักศึกษาปริญญาตรีแล้ว เมื่อผ่านการพิจารณาตามขั้นตอนของสภาพัฒน์ก็ต้องเสนอให้ครม.พิจารณาให้ความเห็นชอบต่อไป หากผ่านมติครม.แล้ว สอศ.จะเร่งดำเนินการโอนเงินงบประมาณให้แก่สถาบันอาชีวศึกษาทันที ทั้งนี้ สอศ.ได้จัดทำตัวเลขข้อมูลนักศึกษาระดับปริญญาตรีจำนวน หนึ่งหมื่นห้าร้อยสามสิบแปด คนที่จะได้รับการเยียวยาคนละ สองพัน บาทเพื่อเสนอให้สภาพัฒน์พิจารณาแล้วนะคะ ทั้งนี้เราก็ต้องอดใจรอนะคะสำหรับนักศึกษาปริญญาตรีอาชีวศึกษานะคะ อัปเดตล่าสุดโอนแล้วเยียวยานักเรียน สองพัน บาท คิวต่อไปนักศึกษาปริญญาตรีอาชีวศึกษานะคะ อดใจรอนิดนึงนะคะ